และนี่คือตู้ที่ท่านหยอยภูมิใจนำเสนอนะคะ เราจะมาพิสูจน์นวัตกรรมใหม่ของตู้บานนี้กันนะคะ
กดข้างบน กดข้างบน
นะ ได้ได้ได้แถม นี่
นี่
เป็นยังไงคะ
เปิดอีก สามารถเก็บหนังโป๊ได้เยอะมาก
แล้วเข้าไปซ่อนตัวอยู่ได้ด้วยนะคะ
เออ
นี่คิดมันมาได้ยังไง
อืม
ไม่ได้ติดกระเป๋า เดี๋ยวก่อน
อ้าวเข้าไปมันก็บีบตัวเองดิ
เออ
เฮ้ย
อ๋อ
อ๋อจะเอ๋เงี้ยเหรอ
ไว้ซ่อน
จะเอ๋เปิดมา
ตู้ซ่อนผี
เฮ้ย
อ่ะ
จะเอ๋
ดันเข้าไป <laughs>
เย้
ฮะ เซอร์ไพรส์คุณภรรยา เซอร์ไพรส์คุณภรรยาหรือเซอร์ไพรส์สามี
เกือบตายแล้วแบบอดว่ามีคนไปซ่อนจริงอะแล้วแบบล็อกปิด
ต้องเอาอันนั้นเข้าก่อน